มันคงจะคาบปลาของพี่ไปกินแน่เพราะฉะนั้นรีบไปซะมาทางไหนกลับไปทางนั้นถึงจะเป็นลูกสาวราชครูพี่ก็ไม่สนพี่ไม่ชอบผู้หญิงอย่างเธอ
พี่มาปะยะ
ว่าไง
ฟังฉันให้ดีนะ เชฟบะ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย
เมื่อก่อนยังพอชอบเลย
ชอบหญิงตรงไหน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 ลองให้ใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟบะ
เอาสักจุด
26 35
บอกให้ไปพี่ไม่ชอบ
หน้าผากนอกโน
บอกให้ไป
ก็พังคุณคงรู้ดี
โอ้ ไปซะ พี่ไม่ชอบผู้หญิง เป็นไร เสียงยังกับหมาหนาว เป็นอะไร
เชื่อพู
ร้องซะเห็นภาพ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
บอกให้ไป
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงมันคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรคนลุก อาบน้ำสหัวน้ำเข้า
เดี๋ยว ได้ครับเดี๋ยวก่อนโอ้โห
ฮะ
ร้องคันหูเต้นได้แค่นี้เหรอ
ก็ฉันเต้นไม่ค่อยเก่ง
ฮะ เคยดูน้องจ้าเขาเต้นหรือเปล่า
ก็เคยดูแต่เต้นไม่ได้แบบเขา
พี่นี่ลิเกมาตรฐานพี่ไม่อยากจะเล่นอะไรเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
พี่ไม่อยากจะเล่นอะไรกับน้องเลยมันเสียภาพพจน์ของพี่ลิเกมาตรฐานหมด
นี่แสดงว่าพี่ดู YouTube น้องจ้าทุกวันไหม
พี่ครับขอเพลงคันหูเมื่อกี้หน่อยฮะ พี่ตีจังหวะให้ดีดูพี่นะคันหูมันต้องมีซ้ายมีขวา
มีซ้ายมีขวา
มันต้องคันสองข้าง
คันสองข้างแล้วคันยังไงอ่ะ
ดูเต้นตามพี่
ไงคะไง
ซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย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 ขวา
เป็นยังไงขออีกรอบหนึ่ง
อ่ะเอาเดี๋ยวพี่ทำให้ ซ้าย
ซ้าย
ซ้ายขวาซ้ายโอ้ไปผม
ฮะ
กลับไปขายทอดมันอย่างเก่าเถอะ
เอามาอีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
ไม่เอาแล้ว พี่เล่นไม่เป็น
ทำไมจะไม่เป็น น่ะเอามาอีกรอบหนึ่งมาอีกรอบหนึ่ง
เนี่ยไป ไม่เอาแล้วพี่ไม่เอา
ฉันบอกว่าให้พี่เอา
ไม่
ฉันบอกให้พี่เอา
พี่บอกว่าไม่ไง
พี่ปายะฉันอุตส่าห์มาบอกรักพี่แต่พี่ปฏิเสธฉันอย่างนี้เหรอ
ใช่เพราะพี่ไม่ได้รักเธอพี่รักแพรสยาคนเดียวเท่านั้นจำไว้
พี่ปายะ ว่าน้ำเอ๋ยน้ำตา มันไหล ออกมาไม่หยุด ต้องยืนเศร้า เข่าสุด หัวใจมนุษย์ซ่อนเล่น นึกว่าสวรรค์ สรรเสก มาเจอพระเอกรูปหล่อ หรือวาสนา ของข้าไม่พอ รักจึงมารอ เราเล่น ช่างหมดเยื่อใย ไรยางข้าน้องได้อย่างเลือดเย็น สักวันพี่มันไปยังต้องกลับมาหาฉันคนเดียว